สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านครับผมเข้าสู่ช่องบ่าวกุ้งแดนอีสานครับ ครับ มื้อนี้ครับบ่าวกุ้งพาพี่น้องทางบ้านครับผมมาเที่ยวอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูผาเทิบครับพี่น้อง เป็นจังหวัดมุกดาหารเด้อครับผม ครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับพี่น้อง ครับ เฮาก็เพิ่งเดินทางมาถึงครับ สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับว่าเป็นจั่งใดครับ บ่าวกุ้งก็บ่เคยมาจักเทื่อครับผม ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ เป็นกำลังแรงแฮงใจให้ทางช่องบ่าวกุ้งแดนอีสาน แดนอีสานนำครับ ครับ หินร้อยล้านปีซั่นครับพี่น้อง ครับ เฮาไปเบิ่งบรรยากาศข้างในอุทยานครับผม ที่จอดรถกว้างขวางครับพี่น้อง ห้องน้ำสะอาดบรรยากาศดีครับผม อยู่ที่จังหวัดมุกดาหารเด้อครับ เดินทางมาเที่ยวชมกันได้ครับ มื้อนี้บ่าวกุ้งขออนุญาตพาพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศสวยๆ เพราะว่ามื้อนี้บ่าวกุ้งมาหลายสถานที่ครับ พี่น้องก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตาม มื้อนี้บ่าวกุ้งมาภูมโนรมย์ แล้วก็มาอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบ แล้วก็จะไปสะพานมิตรภาพไทยลาวครับ ครับ บรรยากาศ ครับ พี่น้องเบิ่งอยู่จังหวัดใดครับผม ชอบหรือมักคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม เป็นกำลังใจให้ทางช่องบ่าวกุ้งแดนอีสานนำครับ สิพาพี่น้องไปเที่ยวหลายๆ จังหวัดครับ มื้อนี้เฮามาอยู่ที่มุกดาหารครับ บรรยากาศดีดีครับพี่น้อง บรรยากาศประมาณ 3 โมงเช้าครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยมาครับ สวยครับพี่น้อง เป็นหินร้อยล้านปีครับ เฮาก็เบิ่งไปนำครับผม จินตนาการไป เดี๋ยวบ่าวกุ้งสิพาพี่น้องครับผม เดินเลาะเบิ่งทั่วบริเวณครับ นี่ครับ ก้อนนี้ก็จะเป็นโพรงครับ ครับ เป็นรูปทรงต่างๆ ครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับผม ประมาณ 3 โมงเช้าครับพี่น้อง โอ้ วิวสวยครับพี่น้อง ครับผม บรรยากาศสดๆ กันเลยครับ ลมเย็นสบายครับ โอ้ ต้นกระบองเพชร บรรยากาศดีครับ แต่ว่าครับผมอยู่ที่บ้านบ่าวกุ้งแดนอีสาน อยู่จังหวัดสกลนคร อำเภอส่องดาวครับผม ก็มีแบบนี้คือกัน แต่ว่าเพิ่นบ่ได้จัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เดี๋ยวมื้อใดว่างๆ ครับผม บ่าวกุ้งสิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับผม ผู้ใดเลื่อนมาเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจ ก็บ่มีหยังหลายครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องครับผม มาเบิ่งบรรยากาศภูผาเทิบครับ อยู่ที่จังหวัดมุกดาหารเด้อครับพี่น้อง โอ้ ครับพี่น้อง หินก้อนบักใหญ่ครับผม ตั้งอยู่ ธรรมชาติสวยงามครับ โอ้ ครับ ขึ้นมาพี้แฮงงามครับพี่น้อง โอ้ ครับ วิวสวยงามครับ ครับ เป็นรูปหินต่างๆ นานาครับพี่น้อง เอ้า ความสวยงามของธรรมชาติ เฮาก็จินตนาการไปครับผม ครับ เป็นลานหินกว้าง ลมดีครับผม แดดก็อยากฮ้อนจักหน่อยครับ บ่าวกุ้งก็เมื่อย หอบไปแล้วครับพี่น้อง ครับ หลักๆ ก็จะเป็นลานหินครับพี่น้อง บ่าวกุ้งก็ขึ้นมาถึงจุดสูงสุดแล้วครับ ครับ เป็นวิวบรรยากาศ เอามาฝากพี่น้องทางบ้านครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องบ่าวกุ้งแดนอีสานนำเด้อครับ บ่มีหยังหลายครับผมคลิปนี้ แล้วเฮาก็ต้องไปต่อกันอยู่ที่วัดภูมโนรมย์ครับ แล้วก็สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 ของประเทศไทยเฮาครับผม บ่าวกุ้งจะพาไปเบิ่งบรรยากาศอยู่พุ้นอีกครับผม ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม เฮาก็ขอลาพี่ลาน้องครับผม ไปกับบรรยากาศอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูผาเทิบครับพี่น้อง ครับผม ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ